รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีจัดพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 2568 วันที่ 17 มกราคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการ ตุลาการศาลทหารตำรวจ วางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักการทหาร นักปกครอง นักการทูต และนักปราชญ์ที่ชาญฉลาด จะเห็นได้จากการทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของประชาราษฎรให้มีการประกอบอาชีพอย่างเสรีทรงยกเลิก จังกอบทรงได้กรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินแก่ประชาชน ทรงเป็นผู้มีนโยบายกระชับมิตรกับดินแดนต่างๆ ทั้งที่ใกล้เคียงและห่างไกล และทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ทรงสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังปรากฏหลักฐานว่า ทรงจัดสร้างพระอารามทั้งในและนอกราชธานี รวมทั้งทรงสนับสนุนเผยแพร่หลักธรรมและการสร้างศาสนวัตถุอีกด้วย นอกจากนี้ยังทรงส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางปัญญาและศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น คือการประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายมือไทย ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเป็นอารยชนของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อปวงชนชาวไทยที่ได้รับทราบความเป็นมาของชาติบ้านเมือง และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งหมด 17 มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย โดยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรง ค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งได้ปรากฏเป็นหลักฐานที่สำคัญว่า ชนชาติไทยได้มีศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณกาล และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหง และเป็นวันรัฐพิธี